ทาดา สวัสดีค่ะ เซลเดือนฮอนด้าอุบลนะคะ
สวัสดีค่ะเซลแต้มฮอนด้าอุบลนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาอธิบายวิธีการใช้งานเครื่องเสียงนะคะ ในรถยนต์รุ่นไหนคะน้องเดือน
Honda City นะคะ ทั้งซีดานแล้วก็ Hatchback นะคะ ที่เป็นรุ่น MC มาแล้วค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงของเรา สอง รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าจะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย
ไปเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอเครื่องเสียงของรถยนต์ Honda City ของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Honda City รุ่น Hatchback นะคะ หน้าจอเครื่องเสียงของ City Hatchback แล้วก็ Sedan จะเหมือนกันนะคะ จะ MC มาแล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะจะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะคะ นี่อันนี้จะเป็นหน้าแรกของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูที่โชว์อยู่บนหน้าจอเครื่องเสียงของเรามีอะไรบ้าง ก็จะมีเมนูวิทยุนะคะตรงนี้ เราสามารถเลือกคลื่นเลือกช่องได้เลยนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราชอบช่องไหนหรือคลื่นไหนที่เราฟังประจำเราก็สามารถกดเซฟไว้ได้ค่ะ ตามตัวเลขนี้เลย นี่ แล้วก็ถัดมาค่ะก็จะเป็น ยู เอส บี iPod นะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถนำเพลงนะคะใส่แฟลชไดรฟ์ได้เลย แล้วก็เอามาเสียบที่ช่อง ยู เอส บี ด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่มีรูปโทรสัญลักษณ์โทรศัพท์ เพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงของเราค่ะ เราก็สามารถฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์ของเราได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเมนู บลูทูธนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าบลูทูธนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อครั้งแรก เราต้องจอดรถในตำแหน่งเกียร์ P นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ถึงจะสามารถเชื่อมต่อครั้งแรกได้อ่าโอเค เดี๋ยวเดินกับพี่แต้มจะพา เชื่อมต่อกันนะคะ ว่าวิธีการเชื่อมต่อเชื่อมต่อยังไงอ่ะพี่แต้มสาธิตเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็กดบลูทูธเพิ่มโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ก็จะมาที่โทรศัพท์ของเรา มาที่โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่เมนูตั้งค่านะคะ แล้วก็ค้นหาเอ่อเลือกเลือกเมนูอุปกรณ์บลูทูธค่ะ แล้วก็มันจะค้นหาชื่อนะคะ ชื่ออุปกรณ์ก็จะเป็น Honda ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะแบบนี้ แล้วมันก็จะมี pop-up นะคะ รหัสที่เชื่อมต่อกับเครื่องเสียงเด้งขึ้นมา แล้วก็เช็คดูค่ะว่ารหัสเดียวกันไหม แล้วเราก็กดจับคู่ค่ะ มันก็จะถามว่าอนุญาตไหมนะคะ ให้เรากดอนุญาตไปเลย แล้วก็หลังจากที่เราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะคะ เขาจะถามเราว่าเราจะใช้งาน Apple CarPlay ไหม ถ้าเรากดเราจะใช้งานแล้วก็กดใช่ได้เลยค่ะ แล้วหน้าจอของเรานะคะ ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ ถามว่าเราจะใช้ CarPlay ไหม แล้วก็กดใช้ CarPlay ได้เลย โอเค หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะหน้าจอเราก็จะเด้งมาหน้านี้เลย
ถ้าเรากดนะคะมันจะกลับไปหน้าหลักของหน้าจอค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมนูที่แชร์อยู่บน Apple CarPlay หน้าจอ CarPlay ของเรามีเมนูอะไรบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นดูเมนูหลักนะคะ ก็จะมีโทรศัพท์นะคะ ฟังเพลงแผนที่ข้อความนะคะ แล้วก็กำลังเล่นอยู่ตัวนี้ก็คือจะเป็นเพลงที่กำลังเล่นอยู่ค่ะ Honda หนังสือปฏิทินอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีการตั้งค่า Google Map นะคะ แล้วก็ ไลน์ อะไรพวกนี้ค่ะ หรือถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางนะคะ เราสามารถดูแผนที่ดูข้อมูลการเดินทางนะคะ ได้ที่หน้าจอเครื่องเสียงของเราได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโทรศัพท์ โทรศัพท์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีบอกต่างๆนะคะ ว่าเบอร์โทรล่าสุดรายการโปรดรายชื่อแป้นอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถกดดูข้อมูลได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาที่การตั้งค่าค่ะ ตั้งค่าของเรานะคะ ก็จะมีตั้งค่าภาษา ตั้งค่าบลูทูธ รายการโทรศัพท์นะคะ ตั้งค่าเสียง ระดับเสียงค่ะ แล้วก็ตั้งค่านาฬิกา ตั้งค่าเปิดปิดเครื่อง สมาร์ทโฟน การตั้งค่า Wi-Fi อะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถกดเลือกตั้งค่าเลือกใช้งานได้เลย เดี๋ยวเดือนจะพาไปดูทีละเมนูนะคะ ว่าแต่ละเมนูมีอะไรบ้างค่ะ โอเค เดี๋ยวมาที่ภาษากันก่อนค่ะ ภาษานะคะ เราก็สามารถตั้งภาษาได้เลย ก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ภาษาน่าจะหลายภาษาอยู่ค่ะ <laughs> ภาษาจีนก็มีนะคะ
เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
แล้วก็บลูทูธนะคะ เลือกบลูทูธ ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มโทรศัพท์ ลบโทรศัพท์ หรือเลือกโทรศัพท์ได้ค่ะ การเลือกโทรศัพท์นะคะ ก็เอ่อสมมุติว่าเราเชื่อมโทรศัพท์ไว้หลายเครื่องนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่เชื่อมกับเครื่องเสียงเต็มแล้วเราสามารถอ๋อขออภัยค่ะ ถ้าเราจะเอาโทรศัพท์เครื่องไหนนะคะ เชื่อมกับเครื่องเสียงเราก็สามารถเลือกตัวนั้นได้เลยนะคะ อันนี้เราก็สามารถสลับกันได้นะคะ ว่าเราจะใช้เป็นเมนูบลูทูธหรือใช้เป็นเมนู CarPlay ค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ ลบโทรศัพท์ เมนูลบโทรศัพท์นะคะ เครื่องเสียงของเรานะคะ จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทั้งหมดกี่เครื่องคะพี่แต้ม
อ่าห้าเครื่อง
ประมาณห้าเครื่องนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมต่อครบเต็มห้าเครื่องแล้วกับเครื่องเสียงเราก็สามารถเลือกลบโทรศัพท์ที่เราไม่ใช้งานได้ค่ะ
ในกรณีลบแล้วก็กดไปที่โทรศัพท์นะ
อันนี้ในกรณีลบแล้วก็ ใช่ค่ะ
ก็กด
กดใช่ได้เลย
ใช่
โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มโทรศัพท์เหมือนที่เดินพาเชื่อมต่อบลูทูธครั้งแรกค่ะ โอเค ถัดเมนูถัดไปค่ะ เมนูถัดไปก็จะเป็นรายการโทรศัพท์ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับตัวเลือกโทรศัพท์ค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้จะเป็นเมนูลัด แล้วก็เสียง อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของเครื่องเสียงนะคะ ว่าเราอยากให้เครื่องเสียงของเราอยู่ในระดับใดนะคะ แล้วก็ตั้งค่าตามความชอบของเราได้เลยค่ะ ประมาณนี้ ถัดมาค่ะ จะเป็นระดับเสียง อันนี้ก็จะเป็นระดับเสียงของเครื่องเสียงนะคะ มีเดียตัวนี้ก็คือจะเป็นเอ่อ volume นะคะ เสียงเพลง เสียงอะไรอย่างเงี้ย เสียงเรียกเข้า แล้วก็เสียงพวกการแจ้งเตือน เวลาที่มีเสียงแจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์เรานะคะ มันก็จะออกที่เครื่องเสียงด้วย โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการแสดงผล การแสดงผลตัวนี้นะคะ สามารถเลือกความสว่างได้นะคะ ความคมชัด แล้วก็เราเลือกได้ค่ะ ว่าจะเป็นโหมดกลางคืน โหมดกลางวัน หรือให้เป็นโหมดออโต้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ wallpaper ค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ สามารถที่จะ เอ่อ ตั้งค่า wallpaper ได้นะคะ เดือนเคยทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้สามารถเข้าไปดูที่ช่องได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ theme theme ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการเลือกสีของธีมบนหน้าจอค่ะ เราสามารถเลือกได้สามเฉดสีนะคะ จะมีสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะ เลือกตามความถนัดของเราได้เลย เลือกตามความชอบของเราได้เลยค่ะ ถ้าเราชอบแล้วก็กดโอเค โอเคค่ะ เมนูถัดไปเลย เมนูถัดมานะคะ ก็จะเป็นนาฬิกา อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลาอัตโนมัติปรับเวลาอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือก ปรับตั้งค่าได้เลยนะคะ F R A M P M ค่ะ ประมาณนี้ โอเค ตกลงแล้วก็มีเวลาโชว์ที่หน้าจอ แล้วก็เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเลือกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ หน้าจอเปิดปิดเครื่องก็จะใช้เป็นโลโก้ Honda หรือรูปภาพผู้ใช้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นโลโก้ Honda นะคะ แล้วก็สมาร์ทโฟน เราก็เลือกได้ค่ะว่าเราของเราโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เป็น iPhone หรือว่าเป็น Android นะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่า Wi-Fi ตั้งค่า Wi-Fi ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เรา มันจะพ่วงกันกับแอป Honda Connect นะคะ ซึ่งแอป Honda Connect ของเราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นกล้องนะคะ เราก็สามารถตั้งมุมมองได้เลยค่ะ ว่าเราจะใช้มุมมองอะไร จะเป็นตั้งค่ากล้องด้านหลังนะคะ กล้องสองภาพด้านหลัง เวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์ถอยหลังแบบนี้ นี่ค่ะ จะปรับมุมมองได้สามระดับค่ะ มุมกว้างนะคะ มุมตรง แล้วก็มุมต่ำค่ะ แบบนี้เลย ส่วนมากเขาจะเรียกมุมสูงจากพื้นนะคะ แต่เดิน <laughs> เดินถนัด เรียกว่ามุมต่ำนะคะ โอเค เมนูถัดไปค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลการอัปเดต <laughs> การอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ ลิ้นก็จะพันกันนิดนึงค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ Open Source ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบของเครื่องเสียงค่ะ แล้วก็การรีเซ็ตการตั้งค่าเริ่มต้นก็คือข้อมูลต่างๆที่เราเคยเซตเคยตั้งค่าไว้นะคะ แล้วก็ ถ้าเราอยากตั้งค่าใหม่เราก็สามารถกดรีเซ็ตได้เลยนะคะ ถ้าจะกดรีเซ็ตก็กดใช่ค่ะ โอเค
หมดแล้ว
ก็ ประมาณนี้ค่ะในการใช้งานหน้าจอเครื่องเสียง นี่ อันนี้ก็สวยงามนะคะ เราสามารถลากตัวนี้มานี่ด้วย
สีแดงนะ
นี่
โอเค
มองเห็นกันไหมคะ เอ่อ ขออภัยที่เดินไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะคะในคลิป เพราะว่าเสียงบางเสียงอาจจะติดลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าอาจจะเปิดไม่ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เดือนกับพี่แต้มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนด้วยนะคะ เดี๋ยวเดือนจะพามา ชม เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดือนจะมาทำวิธีการใช้งานต่างๆของรถยนต์ ฮอนด้า ให้ชมกัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ